สวัสดีครับสำหรับ Behind the file ตอนนี้นะครับเป็นตอนที่มีน้องขอมานะครับหลังจากที่พี่หาวได้ลงภาพชุดนี้ใน Facebook แล้วนะครับ ก็คือน้องเขาอยากจะให้พี่หาวสอน วิธีทำภาพขาวดำจากไฟล์ Digital โอเคพี่หาวจะพยายามนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยพี่หาวไม่เก่งเรื่องขาวดำเลยนะครับตอนที่มันเป็นฟิล์มเป็นอะไรเนี่ยก็เคยเรียนรู้อะไรนิดๆหน่อยๆไม่ได้มากอะไรแล้วก็ ลืมๆมันไปแล้วนะครับปรับส่วนใหญ่ก็ปรับในโปรแกรม Digital นะครับก็ ถ้าไม่ถูกใจบรรดาเซียนขาวดำก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้พี่หาวปรับตามอารมณ์ความรู้สึกที่พี่หาวอยากจะได้นะครับ ทีนี้พี่หาวจะปรับภาพไหนนะครับพี่หาวจะไม่ใช้ภาพที่ลงไปแล้วหรอกนะครับเอาภาพนี้ดีกว่า พี่หาวจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงต้นฉบับของภาพนี้ก็คือภาพนี้ เป็นภาพที่พี่หาวถ่ายเมื่อปี 2008 นะครับ เป็นนักมวยปล้ำที่อินเดียนะครับพี่หาวเห็น texture หรืออะไรพวกนี้พี่หาวก็ชอบนะครับเวลาที่เรา ทำภาพขาวดำที่มันมี texture อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดู น่าสนใจนะครับทีนี้เราเข้าไปที่ develop module เริ่มต้นนะครับเวลาที่เราจะทำภาพขาวดำนะครับจากตัวโปรแกรม Lightroom 4เนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยมักจะพยายามปรับโทนปรับ exposure อะไรตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็จะมาใช้ภาพขาวดำก็คือกด B and W ตรงนี้นะครับซึ่ง ทำแบบนั้นเนี่ยบางทีมันจะ งงๆนะครับเพราะว่าตอนที่มันปรับโทนจากสีเนี่ยมันก็จะดูอะไรไม่ค่อยออกนะครับพี่เอาแนะนำนะครับว่ามาถึงเนี่ยให้เลือกตรงนี้เลยจาก Color นะครับเปลี่ยนเป็น Black and White นะครับมันจะปรับ ให้เป็นขาวดำก่อนเลยแล้วเราก็ปรับไอ้พวกโทนต่างๆเนี่ยจากส่วนที่มันเป็นขาวดำนะครับมันก็จะดูง่ายกว่าเนี่ยมันดูง่ายกว่านะครับเริ่มต้นนะครับมาดูที่ histogram ตัว histogram นะครับเราจะเห็นว่าภาพนี้เนี่ยพี่หาวถ่ายมา under นิดนึงนะครับคือส่วนสว่างมันไม่ค่อยมีเห็นไหมพี่หาวจะเพิ่มส่วนสว่างเข้าไปในภาพนะครับพี่หาวเลื่อน exposure เข้าไปมันก็จะไปเพิ่มส่วนสว่างแล้วนะครับเห็นไหมครับส่วนสว่างสุดมันเริ่มดันเข้าไปตรงนี้นะครับอันนี้ติ๊กไว้ก็ได้นะครับเพื่อจะให้มันเช็ค highlight alert shadow alert เวลามันจม แต่ส่วนมืดมันก็จะไม่ค่อยมีเห็นไหมครับมันจะหายไปพี่หาวเลื่อน black อันนี้กลับไปดูในตอนก่อนๆที่พี่หาวทำนะครับอันนี้เป็นการปรับเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ normalize image นะครับปรับให้มันมีโทน ต่างๆมาครบๆนะครับปรับให้มีโทนต่างๆมาครบๆพี่หาวได้ประมาณนี้ แม้ว่าโทนมันจะครบในตอนนี้นะครับแต่ว่าภาพมันก็ยังเหมือนกับขาด contrast นะครับคือมันดู โพลนๆไปโทนมันเยอะเกินนะครับโทนมันเยอะเกินมันต่อเนื่องกันเกินไปพี่หาวอยากให้มันมีน้ำหนักด้วยนะครับมีความแตกต่างระหว่างส่วนมืดส่วนสว่างเยอะๆหน่อย พี่หาวก็ปรับ contrast นะครับปรับไปเรื่อยๆดูภาพไปด้วยนะครับแล้วก็ดู histogram ไปด้วย ประมาณนี้ได้ละนะครับมีน้ำหนักทางส่วนมืดละมีน้ำหนักทางส่วนสว่างละนะครับภาพก็จะดูไม่เหมือนตอนนี้นี่ดูตอนนี้นะครับเห็นไหมครับอันนี้มันดูเทาๆไปใช่ไหมครับฟุ้งๆที่ตอนนี้มีน้ำหนักละ contrast ละนะครับ ทีนี้ในส่วนอื่นล่ะในส่วนของไฮไลท์นะครับในส่วนของไฮไลท์เนี่ยนะครับก็คือส่วนสว่างนะครับเนี่ยไฮไลท์นะครับตรงนี้ส่วนสว่างพี่หาวจะทำยังไงกับมันนะครับถ้าพี่หาวเลื่อนไฮไลท์กลับเข้ามานะครับ เราจะเห็นนิดเดียวความแตกต่างนิดเดียวแต่พี่หาวก็อยากได้นะครับคือเอาส่วนสว่างเนี่ยกลับเข้ามาหน่อยนะครับตรงปลายๆของส่วนสว่างเนี่ยกลับเข้ามานะครับนะตรงบริเวณเนี้ยนะครับไฮไลท์นะครับนี่คือไฮไลท์เห็นไหมครับเวลาเอาเมาส์ไปวางมันจะขึ้นนะครับพี่หาวเอาลงสุดเลยนะครับให้ขยับเข้ามานิดนึงนะครับให้โทนมันไม่กระจายไปทางสว่างมาก ต่อมาก็เป็น Shadow นะครับ Shadow เนี่ยก็คือส่วนเงาๆแถวๆนี้นะครับที่เป็นเงาๆพี่หาวขอเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ นะครับให้ มันมีน้ำหนักอันนี้อาจจะดูบนหน้าจออาจจะไม่ชัดนักนะครับแต่ก็จะเห็นบ้างนะครับจะเห็นบ้าง นะครับมันก็จะมีการทำน้ำหนักในแต่ละโทนภาพตรงนี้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 ค่อยๆแยกไปนะครับเวลาปรับก็จะปรับอย่างนี้ ส่วนของไว้ล่ะนะครับส่วนของไว้ล่ะส่วนของไว้นี่เราจะทำยังไงดีนะครับส่วนของไว้พี่หาวน่าจะลบไว้ลงมานิดนึงเพราะส่วนสว่างมันเยอะเกินนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เราก็จะได้ภาพแบบที่เราต้องการแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเพราะว่าโทนตรงกลางเนี่ยมันไม่ค่อยมี contrast เลยนะครับเนี่ยแถวแถว texture เนี่ยมันมองไม่เห็นนะครับมันมองไม่เห็นมันกลืนๆไปหมด พี่หาวก็เลือก โทษทีครับ clarity คือ mid tone contrast นะครับขึ้นไป เห็นไหมครับพอเลือก clarity เนี่ยมันจะไปทำ contrast ในช่วง mid tone มันช่วยในงานขาวดำได้เยอะเลยนะครับ clarity เนี่ยครับมันก็จะเห็นลาย texture เยอะเดี๋ยวพี่เอานี้ออกก่อนนะครับ shadow alert กับ highlight alert เห็นไหมครับ โอ้ ถ้าเทียบกับภาพขาวดำแบบตอนแรกนะครับมันจะตุ่นๆเดี๋ยวพี่เอาทำให้ดูก็ได้นะครับ ตอนที่เราแปลงมาตอนแรกที่ไม่มี อะไรเลยนะครับเดี๋ยว setting reset all setting ก่อน นะ ตอนที่เราทำ black and white ตอนแรกเห็นไหมครับมันจะเป็นเทาๆ เนี่ยปัญหาของมันนะครับเวลาที่ convert มาเป็นขาวดำแต่แรกเราต้องรู้จักทำน้ำหนักให้มันขึ้นมาตอนนี้มันไม่มีอะไรมันเทาๆนะครับพอมาปรับแล้ว มันจะเป็นรูปแบบนี้แหละเห็นไหมครับมันแตกต่างกันนะมันแตกต่างกันนะทีนี้ ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด ถ้าเรากลับมาดูที่รูปต้นฉบับนะครับเรากลับมาดูรูปต้นฉบับ ต้นฉบับเนี่ยนะครับมันมี สีอะไรเจืออยู่มากนะครับบริเวณไหนนะเราดูตรงนี้ ต้นฉบับนี้นะครับมันจะอมสีส้มๆใช่ไหมครับทีนี้ภาพนี้มันมีอยู่โทนเดียวนะครับคือโทนสีส้ม เราอยากให้สีส้มสว่างสีส้มมืดเราสามารถเข้ามาปรับในตรงช่วง Black and White ได้นะครับเรากลับเข้ามาตรงนี้ ตึ้ง เราจะเห็นนะครับ ว่า ในโหมด Black and White ตรงนี้มันจะมีให้เราปรับสี มันหมายความว่ายังไงหมายความว่าย้อนกลับไปที่พี่หาวพูดนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับสีไหนให้สว่างหรือมืดลงให้เราเข้าไปที่ตรงนั้นเห็นไหมครับมันมี red orange yellow green aqua blue หรืออะไรอย่างนี้อย่างภาพนี้มันอมสีส้มเยอะใช่ไหมครับถ้าพี่หาวเลื่อน orange ขึ้นไป มันก็จะสว่างขึ้นนะครับ เลื่อน orange ลงมามันก็จะมืดลงนะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอา สไตล์ไหนนะครับคือมืดลงอันนี้คือการปรับตรงโทนสีส้มแต่ถ้าเกิดพี่หาวบอกว่าเฮ้ยไปปรับที่ blue ดีกว่า มันจะไม่มีผลอะไรกับภาพเลยนะครับเพราะภาพนี้มันไม่มีอะไรที่มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยแต่พอดีภาพนี้มันโทนมันมีแค่ orange พี่หาวก็เลยใช้ orange มาช่วยทำน้ำหนักแล้วกันนะครับ พี่หาวลบลงไปหน่อย ก็จะได้ ภาพที่พี่หาวต้องการนะครับทีนี้ถ้าเกิดอยากจะเน้นย้ำลงไปอีกนะครับพี่หาวก็ไปที่ detail ตรงนี้ จึงนะแล้วพี่หาวก็ทำ sharpening นะครับทำ sharpening ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่หาวขอซูมเข้าไปก่อน จึงพี่หาวจะดูว่ามัน sharp มากน้อยแค่ไหนนะครับ พี่หาวเลื่อน ตรงนี้มันเป็นขาวดำแล้วมันดูง่ายนะครับไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่โอ้นี่มากไป แล้วก็เลือก detail ขึ้นมานะครับถ้าอยากเห็นชัดๆนะครับให้กด alternate detail มันจะชัดขึ้นนะครับ ประมาณนี้จริงๆมากไปนิดหนึ่งด้วยซ้ำนะอันนี้ โอเค นะครับ มาร์คคงไม่ต้องมาร์คเราก็จะได้ภาพขาวดำจากภาพ Digital แบบนี้นะครับ ลองดูคู่กันก็ได้นะครับเดี๋ยวกลับไปที่ Library Mode นะ ปึ๊บเห็นไหมครับ ทำไปได้เยอะเลยนะครับจากภาพได้ภาพนี้มาจากภาพนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้เหนื่อยเหมือนกันนะประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะทำภาพขาวดำแบบอื่นๆให้ดูนะครับอันนี้แบบเอาเป็นคอนเซปต์เรื่องโทนเรื่องอะไรไปก่อนนะครับเรื่อง mid tone contrast อะไรอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าจะทำแบบอื่นทำยังไง